มาถักบิกินี่แบบง่ายๆแต่แซ่บกันค่ะ สวัสดีค่ะ เราจะมาถักบราสีนี้กันนะคะ โดยเราจะใช้อยู่4สีเนาะก็คือสีส้ม สีเหลือง สีเขียว แล้วก็สีฟ้านะคะ เราจะเริ่มจากตัวด้านในนี้ก่อนนะคะ ตรงนี้เราจะถัก1แถวนะ เราจะถักอยู่ประมาณ24โซ่นะคะ แล้วก็ถัก F เนาะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ โดยเราจะใช้เข็มโครเชต์เบอร์ 3/0 นะคะ หรือเพื่อนๆจะใช้เป็นเบอร์ 4/0 ก็ได้เนาะ เราเริ่มด้วยสีส้มนะคะ ทำปลายไหมให้เป็นปมค่ะ จากนั้นถักอยู่ 24 หลักนะคะ ถักโซ่ 24 หลักค่ะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 จากนั้นเราก็จะถัก F ลงในหลักที่ 3 นะคะ แล้วก็ถัก F ลงไปในแต่ละหลักไปเรื่อยๆเลยค่ะ เราจะถักควบ2เส้นแบบนี้นะคะ เมื่อกี้นับผิดเนาะ เราจะถักโซ่อยู่ประมาณ 22 หลักนะคะ ก็ถัก F ลงในหลักที่ 3 ได้เลยนะคะ หรือใครจะถัก 23 หลักแล้วก็ถัก F ลงในหลักที่ 4 ค่ะ เราก็จะถักแบบนี้ค่ะไปเรื่อยเลยนะคะ เมื่อมาถึงตรงหลักสุดท้ายนะคะ เราจะถักโซ่2หลักค่ะ และพลิกชิ้นงาน จากนั้นถัก F ลงในหลักที่2นะคะ แล้วก็ถัก F ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ จนจบแถวตรงนี้เลยนะคะ ค่ะเมื่อเราถักมาถึงตรงหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะ เราก็จะถัก 3F ลงตรงหลักโซ่2ตรงนี้ด้วยนะคะ 1 2 3 จากนั้นถักโซ่1 2ค่ะ ถักโซ่2หลักนะคะ แล้วถัก 3F ลงในหลักเดิมค่ะ 1 2 3 จากนั้นถัก F ลงในหลัก F ด้านล่าง แถวนี้นะคะ ไปเรื่อยเลยเนาะ ถัก F หลักต่อหลักไปเรื่อยจนจบแถวเลยนะคะ เมื่อเราถักจนจบแถวนะคะ เราก็จะถักโซ่1ค่ะ แล้วก็ตัดไหมได้เลยเนาะ จากนั้นก็จะเปลี่ยนเป็นถักสีเหลืองนะคะ สีเหลืองเราก็จะถักแบบ2เส้นควบเหมือนกันนะคะ ไหมที่เราใช้นี้นะคะ ก็จะเป็นไหม Summer Soft Touch เนาะ หรือใครจะใช้ไหม Summer เบอร์อะไร เบอร์ 20 นะคะ จะเป็น Summer อะไรก็ได้ค่ะ หรือใครจะใช้เป็นไหมพรมก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็จะถักโซ่2ค่ะ แล้วก็ถัก F หลักต่อหลักไปเรื่อยจนถึงตรงนี้เลยนะคะ ค่ะ เมื่อถักมาถึงตรงหลักสุดท้ายนี้นะคะ เราก็จะถัก 3F ลงในช่องโซ่ตรงนี้นะคะ 3F 2F 3F ตรงนี้นะคะ จากนั้นถักโซ่2หลักค่ะ แล้วก็ถัก 3F ลงในหลักเดิมนะคะ จากนั้นเราก็จะถัก F ลงในหลักแรกตรงนี้นะคะ แล้วก็ในหลักต่อๆไปค่ะ ถักมาจนถึงโซ่2หลักสุดท้ายตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ เราก็จะถักแบบนี้ค่ะ อีก1แถวนะคะ ถักสีเหลือง2แถวเนาะ แล้วก็ เราจะไปถักสีเขียวต่อนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะถักสีเขียวนะคะ ด้วยการทำปลายไหมให้เป็นปมค่ะ แล้วดึงขึ้นมาเนาะ จากนั้นเราจะถักโซ่1ค่ะ และถักคอทอหรือว่า X นะคะ ลงในหลักเดียวกัน จากนั้นถักคอทอลงในหลักถัดไปค่ะ แล้วก็ถักคอทอแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยเลยเนาะ จนถึงข้างบนนี้เลยนะคะ ค่ะ เมื่อถักมาถึงตรงหลักสุดท้ายนี้นะคะ เราก็จะถัก 3F โซ่2 3F ลงในหลักเดียวกันนะคะ ทำแบบนี้เพื่อที่มันจะได้ไม่ต้องนูนๆขึ้นมาเยอะนะคะ อันนี้มันก็จะเริ่มราบเป็นแผ่นสามเหลี่ยมเนาะ จากนั้นโซ่2 3F ลงในหลักเดิมค่ะ จากนั้นเราจะเริ่มถักคอทอลงไปในหลักแรกนะคะ แล้วก็ถักคอทอไปเรื่อยค่ะ จนจบแถวเลยเนาะ อย่าลืมถัก X หรือว่า F ลงในหลักสุดท้ายตรงหลักโซ่นี้ด้วยเสมอนะคะ จากนั้นถักโซ่1ค่ะ และตัดไหมเนาะ เราจะถักด้วยสีฟ้านะคะ เหมือนกับที่เราถักตัวสีเหลืองตรงนี้เลยนะคะ จะถักสีฟ้าอยู่2แถวนะคะ แล้วต่อด้วยสีส้มอีก2แถวค่ะ ค่ะ ก็จะได้สีฟ้า2แถวแบบนี้นะคะ และเราก็จะต่อด้วยสีส้มอีก2แถวตรงนี้นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาถักขอบของตัวเสื้อกันค่ะ เราจะถักลายริมด้วยสีฟ้านะคะ ทำไหมให้เป็นปมค่ะ แล้วก็ถัก ลายริมของตัวเสื้อนะคะ เราจะเริ่มจากตรงนี้มาก็ได้ค่ะ เลือกด้านที่ถูกนะคะ ไว้ด้านนอก แล้วเราก็จะถักนะคะ อันนี้จะเป็นด้านที่ไว้เราจะไว้ด้านนอกนะคะ จากนั้นเราก็จะถัก โซ่2หลักนะคะ หรือจากแล้วเราก็จะถัก 3F นะคะ ลงในหลักเดียวกันค่ะ พร้อมกับเก็บปลายไหมไปด้วยเนาะ 2 3 จากนั้นถักคอทอ หรือเลื่อนห่วงนะคะ ลงในหลักที่3ค่ะ เราจะถักเป็นคอทอแล้วกันนะคะ จากนั้นถักโซ่2หลักค่ะ แล้วถัก 3F เหมือนเดิมนะคะ ลงในหลักเดียวกัน จากนั้นก็จะถัก คอทอลงในหลักที่3นะคะ ถักโซ่2หลัก ถัก 3F ลงในหลักเดียวกัน ถัก คอทอลงในหลักที่3นะคะ ถักแบบนี้ค่ะ ไปจนรอบเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะถักมาจนถึงตรงนี้กันก่อนนะคะ ค่ะเมื่อเราถักมาถึงตรงบนสุดตรงนี้นะคะ เราก็จะถักคอทอลงในช่องตรงกลางนี้นะคะ อันนี้ก็จะเหลือ2หลักพอดีเนาะ เราก็จะถัก โซ่นะคะ ขึ้นไปจนสุดเลยนะคะ อันนี้จะเป็นสายนะคะ ใส่เสื้อเนาะ เราจะถักโซ่ขึ้นไปจนได้ความยาวตามที่เราต้องการนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะถักเลื่อนห่วงลงมาค่ะ ลงมาเรื่อยๆเลยนะคะ ถ้าสมมติไม่ใช่สิ อันนี้นะคะก็จะเส้นเล็กเนาะ เราอยากได้เส้นใหญ่เราก็จะถักเลื่อนห่วงลงมาเรื่อยๆเลยนะคะ จนถึงที่เราถัก บราไว้เลยเนาะ ค่ะเมื่อถักเลื่อนห่วงมาถึงตรงหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะเราจะถักคอทอลงในหลักเดิมค่ะ ลงในหลักสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะจากนั้นเราจะถักโซ่2หลักค่ะ และถัก F 3หลักนะคะ ลงในหลักช่องว่างตรงนี้เนาะ 3F แล้วนะคะจากนั้นเราก็จะถัก คอทอลงในหลักที่3ค่ะ ถักโซ่2ถัก 3F ลงในหลักเดียวกันนะคะ ถักแบบนี้ค่ะไปจน จบแถวตรงนี้เลยนะคะ อันนี้อาจจะไม่ถักบนนี้ก็ได้นะคะอาจจะถักลงในช่องว่างตรงนี้ได้เลยเนาะ ถักมาถึงหลักสุดท้ายนะคะเราก็จะถักด้วยคอทอเนาะจากนั้นถักโซ่2หลักค่ะ และถัก F หรือ พอ1คอนะคะลงในหลักเดียวกันกับหลักคอทอนะคะแล้วก็ถัก F ลงในหลัก ตรงนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็จะถัก F ลงในหลักถัดไป ถัก F ลงในหลักโซ่หลักพอ1คอตรงนี้นะคะ ลงในหลัก F ข้างล่างจากนั้นถัก F ลงในหลัก เราจะถักลงในทุกๆหลักเลยค่ะ ถักมาเรื่อยๆจนถึงตรงนี้เลยนะคะ ค่ะเราก็จะถักมาจนจบแถวเลยเนาะแล้วก็ถัก โซ่1นะคะหรือใครจะถักสีฟ้าอีก1แถวไปก็ได้นะคะ อันนี้เราจะถักแบบนี้2ชิ้นนะคะแล้วเราจะทำตัวสาย รัดตรงนี้นะคะ เป็นแบบนี้เลยเนาะหรือว่าทำเป็นแค่โซ่เดียวๆก็ได้นะคะแล้วแต่ คนจะชอบเนาะ ว่าอยากได้เส้นหนาหรือเส้นเล็กนะคะ เราก็จะสอดเนี่ยค่ะสอดตามช่องแบบนี้เลย อยู่ที่เราว่าเราจะเลือกสอดกี่ หลักกี่หลักนะคะอันนี้3หลักแล้วก็จะเว้นไป3หลักแล้วก็สอดแบบนี้แบบนี้ ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ก็จะได้เป็นลายนูนแล้วก็ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะรัดกัน มันก็จะตึง รัดกันแบบนี้เนาะ มันก็จะออกมาทรงสวยอยู่นะคะ อันนี้จะสำหรับอก 34 ถึง 36 ใส่ได้นะคะ ใหญ่มาก ถ้าใครอยากได้เล็กนะคะก็ถัก แค่สีละ2แถวก็พอเนาะแล้วจากนั้นก็ถักลายริมได้เลยค่ะ ค่ะไปถักอีกชิ้นหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเรา ก็จะถักตัวสายโซ่แบบนี้นะคะแล้วก็ใส่ ใส่ประกอบเป็นชิ้นงานได้เลยนะคะ ถักสายโซ่เนี่ยค่ะให้ยาวๆไปเลยเนาะ แล้วก็ไปผูกกับด้านหลังนะคะ เราก็จะร้อยเชือกแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำให้มันชิดๆกันเนาะแบบนี้เลยนะคะ ทั้งสองชิ้นงานเลยนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากใหม่เนาะ สวัสดีค่ะ